สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็สิพาเข้ามาเบิ่งนะครับ ความแตกต่างของการหว่านสารปรับสภาพดินหรือว่าโดโลไมต์นะครับ เป็นผงขาวๆนะครับ บางคนก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นปูนขาวนะครับผม อันนี้เป็นแปลงที่ผมเอาปูนขาวนะครับ มาหว่านคู่หนึ่งนะครับ พี่น้อง เห็นความแตกต่างหลายเลยครับพี่น้อง จั่งว่าผมก็เลยอยากมาถ่ายมาเว้าลงให้พี่น้องฟังนะครับ ตัวปูนขาวหรือว่าสารปรับสภาพดินหรือว่าโดโลไมต์นะครับ ที่เป็นชื่อทางการที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกระสอบออกมาขายนะครับ เป็นผงขาวๆนะครับ เพิ่นสิเขียนไว้ว่าสารปรับสภาพดินนะครับผม เป็นผงขาวๆ แต่ว่าบางคนเห็นเนี่ยก็คือมันสิเป็นผงขาวๆ คือปูนขาวนะครับ ปูนขาวนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นเอาไปตีเส้นนะครับ เล่นเกี่ยวกับกีฬาตัวนั้นน่ะมันแพงนะครับ มันจะมีอีกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ในรูปแบบของเพิ่นเฮ็ดออกมาน่ะเป็นสารปรับสภาพดินนะครับ หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการคือโดโลไมต์นะครับผม โดโลไมต์นะครับ สอบหนึ่งประมาณ 50 โลนี่คือ 100 บาทนะครับ บางหม่องก็สิ 120 บางหม่องก็อาจจะราคา 150 นะครับ ราคาจะแตกต่างกันอยู่นะครับผม แต่ละพื้นที่นะครับ เกี่ยวกับราคา ผมก็บ่เข้าใจว่าราคามันสูงต่ำบ่เท่ากันนะครับ บางหม่องก็แพง บางหม่องก็บ่แพงนะครับ ได้ถามเบิ่งหลายๆหม่องแล้วนะครับ สารปรับสภาพดินนะครับ เอามาใส่นะครับ ดีจั่งใดนะครับ พี่น้อง ดีเด้อครับพี่น้อง อันตรงนี้นี่ผมถ่ายนะครับ ผมถ่ายนี่ปลูกพร้อมกันนี่ อยู่ระดับเพียงข้อนะครับ เพียงข้อ แต่ว่าหม่องที่ผมใส่หว่านไปคุหนึ่งนะครับ พี่น้อง ท่วมหัวนะครับ ท่วมหัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้บ่ใส่นะครับ ผ่านไประยะ 4 เดือนแล้วนะครับ เพียงข้อนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตรงที่หม่องผมใส่นะครับ ผมหว่านเบิ่งนะครับ เพราะว่าศึกษาเบิ่งเกี่ยวกับสารตัวนี้เนี่ยนะครับ โดโลไมต์หรือว่าปูนขาวที่เพิ่นว่านี่ เอามาหว่านเพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ให้พืชเฮานี่นำอาหารไปกินได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง หว่านอยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ ลองเบิ่งหว่านเบิ่งจักคุหนึ่งนะครับ แต่ว่าเห็นความแตกต่างอีหลีครับพี่น้อง นะครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ สูงอีหลีนะครับ พี่น้อง มันอาจจะเป็นกับการที่เฮาบำรุงดินนะครับ ด้วยนะครับ สารปรับสภาพดินหรือว่าปูนขาวเนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ปลูกพร้อมกันคักๆนะครับ เนี่ย ท่วมหัวเลยนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่ผมหว่านไปคุหนึ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ แล้วก็หัวมันนะครับ เริ่มแตกระแหงออกนะครับ เนี่ย ถือว่าการเจริญเติบโตดีกว่านะครับ ดีกว่าเฮาบ่ใส่นะครับ พี่น้อง ดีเลยนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆว่ามาปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ที่พืชเฮาดึงออกมากินจากดินนี่บ่ได้นะครับ ที่ผมไปศึกษาเบิ่งในตำราเกี่ยวกับผลดีของเฮามาหว่านนะครับ ของมาหว่านปูนขาวโดโลไมต์นี่นะครับ เอามาหว่านนี่เพิ่นจะมาปลดปล่อยธาตุอาหารบางตัวที่พืชเฮาบ่สามารถที่ปลดปล่อยออกมากินได้ แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้มาหว่านนะครับ พืชเฮานี่สิสามารถดูดซึบ ดูดมากินได้นะครับ ดูดธาตุอาหารมากินได้นะครับผม จะว่าผมก็แปลกคือกันนะครับ เนี่ยครับ ปลูกพร้อมกันแต่ว่าใหญ่บ่ท่อกันนะครับ ตรงที่หม่องผมหว่านเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับ หว่านไปคู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้นะครับบ่ได้หว่านนะครับ บ่ได้หว่านที่ผมย่างถ่ายมาที่แรกๆนะครับพี่น้อง กะดีนะครับ ผมก็เลยมาลงคลิปบอกพี่น้องนะครับ ตัวนี้ดีนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ย ฝั่งนี้นี่กะงามปกติของเพิ่นอยู่เด้นะครับ ก็ฉีดน้ำปุ๋ยไปธรรมดาเฮานี่แหละนะครับ ฉีดไปตามปกติ แต่ว่านะครับ ระหว่างที่หม่องที่ฉีดไปคือกัน แต่ว่านะครับ ใส่โดโลไมต์หรือว่าปูนขาวหว่านนะครับ พี่น้อง มันใหญ่เร็ว มันใหญ่กว่ากันผิดปกติครับ เนี่ยครับ เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ถือว่างามคือกันอยู่ แต่ว่ามันบ่สูงนะครับ การเจริญเติบโตมันบ่ดีท่อเฮาหว่านโดโลไมต์หรือว่าปูนขาวนะครับ สารปรับสภาพดินนี่แหละนะครับผม เนี่ยครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ น้อยๆนี่นะครับ บ่กี่คลองนะครับ ที่เฮาปูนขาวหรือว่าสารปรับสภาพดินโดโลไมต์นี่แหละมาใส่นะครับ พี่น้อง พวกนะนะครับ แตกต่างกันหลายนะครับ สูงนะครับ มันเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดให้ดินเฮาดีขึ้น แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหาร เฮ็ดให้ต้นมันเฮาสามารถดูดซับดูดซึมอาหารที่อยู่ในใต้ดิน หรือว่าอยู่ในดินนะครับ มากินได้นะครับ มากินได้ แล้วก็เฮ็ดให้การเจริญเติบโตดีนะครับ ปลูกอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปลูกอยู่แปลงเดียวกัน แต่ว่าหว่านโดโลไมต์หรือว่าปูนขาว มันใหญ่เร็วกว่ากันนะครับ พี่น้อง เบิ่งหัวมันนะครับ แตกระแหงออกนะครับ อายุแค่ 4 เดือนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลดีของการนะครับ ใส่สารปรับสภาพดินหรือว่าโดโลไมต์ปูนขาว แล้วแต่เฮาสิเรียกนะครับ เรียกชื่อนะครับ บางคนเพิ่นก็ว่าปูนขาว บางคนก็เรียกตามชื่อในกระสอบนะครับ อย่างเป็นทางการที่เพิ่นเอามาขายนะครับ สารปรับสภาพดินหรือว่าโดโลไมต์นะครับผม เอามาหว่าน แตกต่างอีหลีครับพี่น้อง จั่งว่ามันดีก็เลยเอามาลงให้พี่น้อง เบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเฮ็ดตามนะครับ เพราะว่าก่อนเฮาสิปลูกนะครับ พี่น้องก่อนเฮาไถแล้วเฮามาหว่านนะครับ พี่น้องเอามาหว่านนะครับหว่านแล้วก็จังยกร่องนะครับ ดีครับดีดีนะครับแล้วก็มันก็ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับเฮ็ดให้พืชเฮาดึงธาตุอาหารบางตัวที่มีความสำคัญนะครับ มากินได้นะครับเฮ็ดให้ต้นมันใหญ่หัวมันใหญ่หัวมันดกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฟังแล้วนะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ